แต่อันนี้ก็แค่ตรงอย่างเดียวอ่ะอันนี้ก็ได้ ไป คือ ซัดรถขึ้นมาเลย สวัสดี เออ เอ้ยเกือบ อุ้ย จะทะลุ200แล้ว เฮ้ยโอ้โหจบ ปิดตำนานปีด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 โอ้โห แวบ เออ ส่วนตัวครับวันนี้ไม่ว่างครับได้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  เฮ้ยเอออู้สปอยเลอร์กูไปแล้ว จะขับแบบเนียนๆสวยๆไม่ได้แล้ว ภาพแม่งสบายตากว่าภาค5เยอะเลยวะ รู้สึกสดชื่นในการเล่นภาคเนี้ย นอกจากเสียงรถแล้วอ่ะ อย่างอื่นมันดีหมดเลย เฮ้ยสวัสดี ยิงยาวมาแล้ว อุ้ยเกือบแหก ชึบ ชึบ เอ้ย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 โอ้โหสัน สรรจะหาสรรหาจะโดน เงาตามหลังมาแล้วอ่ะคอมอ่ะ เฮ้ยเจ้า อ๋อ ชิบหายแล้ว โอ้โอ้ดีนะขับสี่ โค้งข้างหน้านี่แหละอันตราย ไอ้โค้งเนี่ย โค้งอันตรายมาแล้วจ้า เฮ้ยเบรก เออ อุ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนชนไก่ อุ้ย แล้วผมก็เม้มไง เม้มแบบซิ่ง ไปเลยจ้า เออ เฮ้ย ไอ้น้ำอย่าบังกูดิ โอ้โห ดูมันดูมันไอ้น้ำ นี่แน่ เออเอ้ยเฮ้ยน้ำมันสู้มือ ไอ้ ไอ้นี่มาดิ แล้วผมก็ ชิงขวาครับผม เฮ้ย โอ้ยมันเบรกก่อนเรานะ เมื่อกี้อยู่ๆมันก็เบรก โอ้ โอ้ยชนจะได้ โอเค สไลด์เยอะเกินอ่ะ สไลด์เยอะเกินแล้วมันช้า เออ โอ้โหสปอยเลอร์กูไปอีกแล้ว อ่าฮะ อือหือเข้าเส้นชัยไปแล้วครับ อ่ะไปเอารถฟรีก่อนก็ได้
In 200 meters, turn right.
ใกล้ๆรถไซเบอร์พัง
Turn right.
2077อะ จะโชว์เทคนิคให้ดูวิธีการเอารถแบบง่ายๆ ออกตัวแรง ทีนี้เมื่อเราแซงมาแล้วเราก็แค่บังหน้ามันฮะ ไม่ต้องขับเร็วเลยเนี่ยขับบังลายมันเอาไว้ แล้วมันก็จะชนตูดเรา เฮ้ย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  เฮ้ยมันเกิดการเรียนรู้ว่ะทุกคน แววแล้วผมก็บังหน้าครับ บังลายเอาไว้ทุกอย่างจะดีเอง เป็นไง <laughs> บังลายเอาไว้ เฮ้ยโอ้ยชนยับเลยจ้า หลบไป เฮ้ย เออ นี่ไง ได้แล้วรถคันใหม่ของเรา Easy ได้แล้วครับ รถ Cyberpunk 2077 เดี๋ยวก็20แล้ว ออนไลน์ได้ยังอ่ะ เนี่ยมันเป็นหลอดสีเหลืองแล้วอะผมว่ามันน่าจะ นี่ไง Qualify for Horizon Life นี่ไงน่าจะออนไลน์ได้แล้วมั้งว่าไม่ใช่ด่านต่อไปดีไปตัว H เปิดออนไลน์ ไปเลยจ้า สำหรับใครที่ซื้อเกมนี้มาแล้วแบบ
200 meters, turn right.
เล่นปุ๊บแล้วจะออนไลน์กับเพื่อนแล้วมันออนไลน์ไม่ได้เนี่ยนะครับ ถ้าเลเวลยังไม่20ไปเล่นให้ 20 ก่อน
Turn right.
ไม่งั้นมันออนไลน์ไม่ได้นะครับ โดยประมาณก็จะประมาณนั้นอ่ะ 19 20 มันก็จะให้เปิด
At the roundabout,
อันนี้มันตรงเลยได้ป่าวะเหมือนมันมี
take the second exit.
แท่งปูนนี่ไง ทางลัดระดับพี่แล้วน้อง เฮ้ย วับ เออ เฮ้ย อุ้ย 8.7 กิโลเมตร โหยังไกลอะครับ ทางลัดเลยละกันกู ไปเลยแม็กนัม ทางขวาหน่อย ขวาหน่อย ขวาหน่อยน้อง ขวาหน่อยขวาหน่อยน้อง
In 100 meters, turn left. In 200 meters, turn right. In 100 meters,
เฮ้ย เฮ้ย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 
turn right.
มันเข้าดงป่าไม้แล้ว เออ นั่นไง โถเอ้ย จะเหินลงตรงนี้เท่ๆซะหน่อย กลับถนนดีแล้ว โอ้โห มันข้ามน้ำตรงนี้เลยได้ปะ มันต้องข้ามไปฝั่งนู้นน่ะ ผมอยากรู้ว่ามันจะข้ามน้ำได้ไหม <laughs>
In 400 meters, turn left.
อุ้ยเฉียว อุ้ยเฉียว
Turn left.
เออ
In 400 meters, turn right. Turn right. In 400 meters, turn sharp right. Turn sharp right. You have arrived at your destination.
เปิดเฟสติวัล
Hey, rookie.
มาแล้วจ้า
Congratulations on making the Horizon roster, but this is just the start. From now on, you'll be sharing the experience with all the other drivers who've made the cut. Get out there and say hi, because everything can be done with a convoy of up to 6 drivers.
โอ้ ใบไม้แดง
What you really want is a gold wristband, an honor we only offer to the real superstars of the festival, people like Alex and Rebecca, those who are the very best at what they do. Now, just who gets a gold wristband is up to me and all those thousands of screaming Horizon fans.
โอ้โห ที่ยังสวย
So, what are you waiting for?
Oh, and Forzathon is back.
Forza ทน
This time with new challenges every day and every season, offering the chance to win the very best rewards at Horizon.
เออรู้แล้ว
That's not all. Every hour on the hour, Forzathon Live invites you to team up with other roster drivers to take on some of the most exciting challenges at Horizon.
skip ก็ไม่ได้
For something more competitive, Online Adventure offers ranked races against real Horizon drivers. Choose team racing for racing, team games for playground games,
จะให้ดูไปถึงไหนเนี่ย
or free-for-all to go it alone. Form a team with your friends and take on all comers.
ยาวเลยกู ทีนี้
And when you're ready, enter ranked events and join a league for some of the fiercest competition at Horizon.